ทางดินทรายครับหนืดเนืดเลยครับผม เอา ไปอีกหนึ่งครับ ดูทางครับโอ้โห สวัสดีครับอยู่กับผมช่องสไตล์บ้านๆครับ เหลืออีกคันครับ มาดูมาชมกันครับ ทางหมดเกิน ครับ มา โอ้ทรมานแท้เนาะ ทางดินทรายครับหนืดๆเลย ขนาดคนเดินยังจะติดเลย ดูครับ จะร่วงหรือจะรอด โอ้แรงครับแรง ไปได้เฉย นู่นครับ นิดทางวัดนิดทาง โอ้ จิ้มมึงนวด จิ้มมึงเหรอ เฮีย เฮีย ฮะ เอาดิน อยู่บ่ล่ะ มันอยู่บ่ หัว ออกไป ได้แล้วครับ น่าจะได้ย้ายบ่อครับ นี้เอาไม่ได้ เดี๋ยวรอชมรอติดตามคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ